สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาพบกับสุดหล่อน้องปอมคนนี้นะครับสีส้มนะครับอายุ2เดือนแล้วนะครับผมพร้อมย้ายบ้านนะครับคนนี้พร้อมย้ายบ้านคนนี้เห็นรูปปากไหมครับเหมือนยิ้มตลอดเวลาเลยหน้าเขาจะสั้นๆสวยๆดูหล่อมีเลยแหละแล้วก็เห็นหน้าไหมครับนี่เป็นแฟบเป็นแก้มตุยๆแบบนี้น่ารักมากๆนะครับสำหรับน้องคนนี้สีเมื่อโตขึ้นเนี่ยก็จะเป็นสีส้มเหมือนปกติทั่วไปครับแต่ว่าก็จะมีความอ่อนตรงนี้หน่อยตรงแผงคอตรงอะไรหน่อยนิดนึงนะครับซึ่ง ตรงด้านหลังที่เป็นตรงนี้จะไม่มีแล้วนะครับไม่ได้เป็นสีส้มเซเบิลแล้วนะครับจะไม่ได้มีแบบดำๆแบบนี้นะครับโตมาก็จะเป็นสีส้มไปเลยแล้วเทาๆตรงนี้จะหลุดออกนะครับสีก็จะเปลี่ยนไปนะครับสำหรับน้องคนนี้นะ เรามาดูรูปร่าง body ดูหุ่นดูทรงกันบ้างดีกว่าเวลาเขายืนนะดูก่อนดูก่อนนะครับดูก่อนนะครับ จะได้เห็นหุ่นทรงว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ สำหรับน้องคนนี้จัดอยู่ในเกรดโชว์นะครับหล่อ สวยเลยเห็นทรงไหมครับนี่ เห็นทรงไหมครับ ทรงสั้นหล่อดีเชียวแหละทรงสั้นหล่อดีเชียวแหละ <laughs> ขี้เล่นน้องเป็นไซส์ปกตินะครับน้องเป็นไซส์ปกติไม่ใช่ teacup นะครับเป็นไซส์ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูตอนออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์หน่อยมาแล้วมาแล้ว ขี้ซนหรือเปล่า จริงๆเราควรมีตุ๊กตา มีของเล่นให้เขานะครับเพื่อจะเล่นกับตุ๊กตาเล่นของเล่นนะครับเวลาให้วิ่งให้น้องวิ่งในคอกในพื้นแบบนี้นะครับพื้นที่เป็นพรมเป็นผ้าอย่าพยายามให้วิ่งพื้นลื่นนะครับ เพราะว่าขาเด็กๆเนี่ยเขายังไม่เซ็ตตัวดังนั้นถ้าเราให้เขาวิ่งบนพื้นลื่นตลอดเวลาขาเขาจะแบกได้นะครับแล้วมาดูนะ มีสิกุนะ การเล่นของน้องปอมตอนเด็กๆเนี่ยวิ่งแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะครับไม่ต้องวิ่งเยอะแยะมากมายนะครับก็จะเล่นประมาณนี้เป็นสุนัขที่เลี้ยงในบ้านนะครับสบายๆนะ เล่นประมาณนี้สบายๆในบ้านนะครับนี่ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะขอรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับน้องนะครับก็สามารถทักไปที่ Line @heropom ของเราได้เลยนะครับทักไปที่ Line @heropom ของเรานะครับเพื่อจะสอบถามรายละเอียดต่างๆสำหรับตัวน้องนะครับสอบถามว่าเราแถมอุปกรณ์เนี่ยสำหรับน้องเนี่ยได้อะไรไปบ้างนะครับมีเซตไหนบ้างที่ให้ไปพร้อมน้องช่วงนี้เราก็มีบริการส่งนะครับ ซึ่งฟาร์มเราปิดอยู่นะครับตอนนี้ฟาร์มปิดอยู่นะครับแต่เรามีบริการส่งลูกค้าสามารถดูน้องผ่านช่องทาง รูปภาพผ่านทาง LINE ผ่านทาง YouTube อะไรได้เลยก๊อปลิงก์ของ YouTube นี้ไปแล้วส่งไปที่ Line @heropom เพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมของน้องคนนี้ได้เลยนะครับ น้องเป็นน้องผู้ชาย นี่เห็นไหมครับ น้องเป็นน้องผู้ชายสีส้ม น้องผู้ชายสีส้มคนนี้นะครับ หล่อน่ารักหมีมากๆนะครับผมเป็นเกรดโชว์นะครับ เป็นเลทของเกรดโชว์สวยงามนะครับ น้องหน้าหมีขนแน่น ๆ แบบนี้นะครับ น่ารัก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  โอเคครับผมสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับทักไปที่ Line @heropom ได้เลยนะครับทักไปที่ Line @heropom ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขการรับประกันสุขภาพอะไรต่างๆ นานานะครับผมแล้วก็ก่อนส่งเนี่ยเราจะมีการตรวจสุขภาพให้ก่อน มีการส่งคลิปให้ มีคลิปสอนเกี่ยวกับข้อควรระวังต่างๆ มีการโทรสอนนะครับ โทรสอนการเลี้ยงนะครับ และมีไลน์ไว้บริการหลังการขาย เป็นไลน์ที่ดูแลหลังการขายเอาไว้ให้สอบถาม เพราะว่าแน่นอน ไม่ว่าท่านจะเคยเลี้ยงหรือไม่เคยเลี้ยงก็ตาม บางทีเราเจอปัญหาข้อสงสัยในการเลี้ยง จะได้สอบถามกันได้อย่างทันท่วงทีนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สุดหล่อคนนี้ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกด Subscribe สำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปของเด็กๆที่บ้านของเราแบบนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้ากับความน่ารักอ้อนๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่งลากันไปก่อน สวัสดีครับ ป๊าป๊า <laughs>